นตรีบำบัดกับการกายภาพ จากที่เคยบอกว่าดนตรีบำบัดใช้ได้กับทั้งร่างกายและจิตใจ วันนี้เราจะพามาดูว่าดนตรีบำบัดกับร่างกายยังไง โดยในงานวิจัยนะคะบอกว่าเสียงดนตรีเนี่ยมันส่งผลกับการทำงานของสมอง
ซึ่งในทางดนตรีบำบัดนะคะจะมีเทคนิคที่เรียกว่า Neurologic Music Therapy หรือดนตรีบำบัดทางระบบประสาท
เป็นเทคนิคที่ใช้พัฒนาหรือคงความสามารถทางกายเอาไว้โดยเฉพาะ
ในเทคนิคนี้นะคะจึงมีดนตรีหลากหลายแบบมากๆที่ใช้เพื่อเป้าหมายแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเดินการขยับร่างกายการพูดหรือแม้แต่ทางการรู้คิด
โดยใน part แรกเราก็พูดถึงเทคนิค RAS กันไปแล้ว ใครยังไม่ดูไปย้อนดูได้นะ
เทคนิคที่ 2 PSE เทคนิคนี้เสียงดนตรีจะช่วยบิวให้ทำช่วยเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ หรือจะประยุกต์ท่าการฝึกขยับแขนขาให้เป็นท่าที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย เทคนิคที่ 3 คือทิม เป็นการให้ผู้ป่วยร่วมเล่นเครื่องดนตรีไปกับเรา จริงๆ เราจะใช้เครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องเคาะแทนการใช้ห่วงสีน้ำเงินนะทุกคน ท่านี้จะเป็นการช่วยฝึกการทรงตัว ฝึกการทำหลายสิ่งพร้อมกัน ในแต่ละครั้งถ้าเราใช้เพลงที่ผู้ป่วยชื่นชอบ จะทำให้ไม่เบื่อและฝึกได้นานขึ้นด้วยนะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆของการใช้ดนตรีบำบัดกับการกายภาพ นักดนตรีบำบัดที่ต้องการใช้เทคนิคนี้ต้องผ่านการอบรมมาแล้วด้วยนะ บ๊ายบาย